ช่วงนี้นะคะ โดยเฉพาะช่วงที่จีนยกเลิกมาตรการโควิดเป็นศูนย์ เราก็จะได้เห็นรูปแกะเต็มไปหมดเลยค่ะ ซึ่งรูปแกะนะคะ ก็เป็นศัพท์แสลงในอินเทอร์เน็ตค่ะ ที่แปลว่าติดโควิดแล้ว ทำไมคนจีนถึงใช้รูปแกะเพื่อเป็นการแสดงว่าติดโควิดแล้ว ไปดูเหตุผลกันเลยค่ะ นั่นก็คือคำนี้ค่ะ หยางซิ่ง หยางซิ่ง คำนี้มีความหมายแปลว่า ผลบวก ผลเป็นบวก หรือว่าผลเป็น positive ซึ่งแปลว่าติดเชื้อหรือว่าติดโควิดแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ไม่ใช่เฉพาะโควิดเท่านั้นนะคะ การตรวจโรคต่างๆ อย่างเช่นการตรวจเชื้อ เอช ไอ วี ผลออกมาเป็นบวก เราก็จะใช้คำว่า หยางซิ่งเหมือนกันค่ะ และคำนี้จะตรงข้ามกับคำว่า ยินซิ่ง ยินซิ่ง ที่แปลว่าผลลบหรือว่าผล negative หลายๆคนพอจะคุ้นกับสองคำนี้ไหมคะ ก็คือคำว่าหยาง และคำว่ายิน นั่นก็คือคำว่าหยินหยางในภาษาไทยที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองค่ะ สังเกตที่ตัวอักษรหยางนะคะ ตัวอักษรด้านขวาที่กำกับความหมาย จะเป็นตัวอักษรวี่ที่แปลว่าดวงอาทิตย์ พระอาทิตย์ หยางจึงแปลว่าความสว่าง และตัวอักษรยิน ตัวอักษรที่กำกับความหมายนะคะ จะเป็นรูปดวงจันทร์ หรือว่าตัวอักษรเย่ที่แปลว่าดวงจันทร์นั่นเองค่ะ และเมื่อคำว่าหยางที่แปลว่าผลบวกนะคะ ไปคล้องกับคำว่าหยางที่แปลว่าแกะ เรียกว่าทั้งสองนี้เป็นคำพ้องเสียงนะคะ ก็คือเขียนไม่เหมือนกัน แต่ว่าออกเสียงเหมือนกัน ดังนั้นคนจีนก็เลยใช้สัญลักษณ์รูปแกะ เพื่อเป็นการบอกว่าตรวจออกมาแล้วได้เป็นผลบวก นั่นก็คือติดเชื้อหรือว่าติดโควิดแล้วนั่นเองค่ะ ดังนั้นคำถามยอดฮิตที่คนจีนใช้ทักทายกันนะคะ ก็จะเป็นหนีหยางเหรอมา หนีหยางเหรอมา แปลว่าเธอติดแล้วหรือยัง ซึ่งแน่นอนค่ะว่าตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะคนจีนนะคะ คนทั่วโลกส่วนใหญ่ก็คือติดโควิดกันแล้ว รวมถึงตัวแอดด้วยนะคะ ติดไปแล้วแล้วก็หายแล้วค่ะ เราไปดูตัวอย่างประโยคที่น่าสนใจนะคะ我身边的人都阳了。我身边的人都阳了。我身边的人都阳了。คนรอบๆตัวฉันติดกันหมดแล้ว คำว่า身边แปลว่าข้างกายหรือว่ารอบๆตัวนะคะ我身边的人จึงแปลว่า คนข้างๆฉัน คนรอบๆตัวฉัน คำว่าโต้แปลว่าทั้งหมด หยางเหรอติดแล้ว ติดโควิดแล้ว我身边的人คนรอบๆตัวฉัน โต้หยางเหรอติดกันหมดแล้ว และอีกประโยคนะคะ我家人都阳完了我家人都阳完了我家人都阳完了คนในบ้านฉันติดกันหมดแล้วคำว่า家人แปลว่าคนในบ้านสมาชิกในครอบครัว และคำว่าหวานคำนี้แปลว่าเสร็จหรือว่าจบนะคะ ซึ่งในประโยคนี้คำว่าหวานทำหน้าที่เป็นคำเสริมนะคะ เพื่อแสดงให้เห็นว่าทุกคนติดกันหมดแล้ว เสร็จกันหมดแล้ว ติดกันหมดเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ